ยาว
<coughs>
ไม่พี่
1 2 2 1 2 E A R E A R 2 E E ทดสอบ ทดสอบ สร้อยคอเส้นนี้เก็บเงิน3 ปีจึงได้ ซื้อมาเก็บไว้ เพื่อเป็นของขวัญ ลูกสาว มอบมันสัญญา ลางานกลับมาบ้าน เฮา น้ำตาพัง หยดผู้ข่าวว่าน้องแต่งงาน หัวใจ สถาน อายมาบอกทันใจเจ้า สัญญา เงา จบตอนน้องเข้า พาขวัญ อายกลืนน้ำตา เข้ามาเป็นแขกช่วย งาน สร้อยที่เตรียมมัน ห่อมาเป็นของขวัญแทนเจ้า หากบอกลา ใส่เก็บไว้ให้ลูกเด้อลา บัดเขาใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคุณค่า ก่อนลาใจไปชั่วชีวิต สร้อยคอเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสิหนี กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อายบ่มีน้อ องยืนส่งทาง สวัสดีครับ
ตอนนี้กำลัง sound check อยู่นะครับ พี่น้องเพชรบูรณ์ครับพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงนะครับมาท่านเด้อครับประตูเปิด4 ทุ่มนะครับเป็นฟรีคอนเสิร์ตนะครับวันนี้นะครับอยากให้ทุกคนมาสนุกด้วยกันเยอะๆนะครับผมครั้งแรกที่เราได้มาที่ คลับแซดแห่งนี้นะฮะ
สร้อย ทองเส้นนี้ บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน บ่เป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วอายสิ่งนี้กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู้งานอีกที จากบ้านวันนี้ อายบ่มีน้องยืนส่งทาง เช็ค one two ทดสอบ เจ็บฟังสิตา
สวัสดีน้องน้องนัทสุรศักดิ์ครับผม
ยมือ ย้อนอายคนนี้ บ่มีวงมาไหมเนี่ย งงมาเลยเนี่ย บ่มี สำคัญ เช็คว่า
สวัสดีน้องบีมครับ
เฮ้เฮ้ เออ one two
เกณฑ์ไม่มันยังต้องดันเยอะอยู่ไหม เกณฑ์ไม่พี่อ่ะมันยังต้องดันเยอะอยู่ไหม
เอ๊ะ
อะไรนะ
ไอเกณฑ์ไม่พี่อ่ะมันยังต้องดันเยอะอยู่ปะ
Two, two, two.
ไม่พี่เหรอ เดี๋ยว
ได้อยู่นะ
เพิ่มเกณฑ์ทางนี้เอา
วันนี้ทีแบบเปียะ
จะต้องส่งไปเช็ค
พี่เก่งพูดได้ไหม เก่งพูดไม่ตัวเองหน่อย
เอาไม้
two ทดสอบเช็ค 1 2 3 4 5
ให้มันนำ
ใช่ไม่
6 7
พี่
มันยังไม่
8 9
ไม่เก่งเป็น
มันไม่สู้ดนตรี
วงอ่ะ
two ทดสอบเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9ทดสอบเช็ค one two two เช็ค one two two ออือ เอ
อ๋อวสันต์เน้นเพชรบูรณ์มาเด้อมาเด้อมาสนุกด้วยกันครับ
อ อือ เอ อ อือเอ
ได้หรอ
ออือ ออ
แสง
อ อ อ อือ อือเอ เออ
อะไรมันเข้าหรอ
อเอ
เซนเซอร์ป่ะ
เอ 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 ออือ เอ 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 ออือเอ ออือเอ ออือ อ เอ อเอ
วันนี้คอนเสิร์ตอาร์มชินรงค์
อ้าว มาแล้ว หยอกกัน ไปกันต่อครับพบกับตรีชัยณรงค์ครับช่วงนี้ เนี่ยตียืนอยู่เนี่ย
กูบวมโซเดียมมั้งไอ้สัตว์
บวมชัยนานะ หาไฟ
กลางคืนไม่น่าจะมีไลฟ์ครับเพราะว่ามันดึกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ประตูเปิด4 ทุ่มครับเป็นฟรีคอนเสิร์ตเข้ามาก่อนได้โต๊ะก่อนครับ พี่ขึ้นประมาณเที่ยงคืนตี 1ครับ
อยากถูกจากคนละเกินแต่บังเอิญผมมันไม่ หน้าตา ก็แค่นี้ ตาสีก็เป็นตัวสำรอง ยังไงผมจะถูกคุณหมอ จะทำยังไงถึงจะถูกคุณหมอ ต้องไปรอสำนักข่าวดัง อยากถูกเห็นกระโดดเป็นใหญ่ ว่าผมนั้นไม่ควรคู่ใคร
เรื่องมีไลฟ์ไหมเดี๋ยวถามผู้จัดการอีกทีนึงครับว่า ต้องดูเวลาว่า เราขึ้นกี่โมงอะไรเงี้ยครับมีผลกระทบต่อร้านไหม นะครับถ้าไลฟ์ได้อาจจะไลฟ์ให้นิดๆหน่อยๆได้อยู่ครับแต่ดูยังไม่รับปากว่ามีไลฟ์ให้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าตอนนี้มี sound check เราก็เลยมาไลฟ์ นะครับให้คนดูให้พี่น้องนะครับได้เห็นบรรยากาศร้านก่อน
แสอยู่ใส่แส ส่งแยงมาทางนี้หน่อย ใส่เอาใส่ใส่ คนล่อน้อยอยากถูกมองเห็น จะเพื่อมีวาสนา โมมาขึ้นมาโอ้ยกะละว่าน้อ นะ เราก็ดี ว่าไม่มีสิทธิ์หวัง
เดี๋ยวค่อยมาครับพี่มันร้อนพี่
ได้เป็นที่รักของเธอ
ใจเย็นๆพี่โอ๊ตใจเย็นๆ
อยากอยู่ในสปอตไลท์สายตาแต่ออร่าผมหาไม่เจอมีเพียง
ตอนนี้ประตูยังไม่เปิดครับ
ที่ชัดเจนไม่ต้องเตรียมเบอร์ วอนให้ใจผมนำเสนอ วอนให้ใผมนำเสนอพรีเซนต์รักของเธอ ดีไหมน้อง
สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
แสงอยู่ใสแสง ส่องแยงมาทางนี้หน่อย ซอยเอาซอยซอย ล่อน้อยอยากถูกมองเห็น จัง เพื่อมีวาสนาโป๊ปาขึ้นมาโอ้ยกะละว่าน้อนา บ่าวก็ดินริมมา
ไปวาง
ไปวางข้างๆใจเธอ เอาแสงแสงอยู่ใสแสง ส่องแยงมาทางนี้หน่อย ซอยซอยเอาซอยซอย ล่อน้อยอยากถูกมองเห็น จังเพื่อมีวาสนาโป๊บาขึ้นมาโอ้ยกะละว่าน้อง เป็นที่รักของเธอ บ่าวก็ดินเรมาไม่มีสิทธิ์หวัง ได้เป็นเจ้าบ่าวของเธอ เอยเอย
มาเด้อพี่น้องครับอยากให้มามวนน้ำกันหลายๆนะครับ
Check one two Check one two บ่าวก้อนดินริม มีสิทธิ์หวัง ได้เป็นที่รักของ Check one two Check one สวัสดีครับ One two check one two เก่งเลยนะสองตัว Check one two ทดสอบโอเคครับ บ่าวบ้าน ริมทาง มาครับปั๊บเรา มาร้องเพลงเล่นกันดีกว่า
Two two ปั๊บปั๊บไม่ได้มาเช็คเกียร์เลย
One two
One two
เราได้แล้ว
One two.
One two.
T A
ไม่ดีเอ้ยไม่บุ
T T A Two เอโอเฮอะไร Two two Hey T A A T T A T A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  T 1 T T A A Two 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 ปล่อยเซนเข้ามาในเอียร์ ใช่ครับ แต่ในเอียร์ดังที่ผ่านเสียงเบาไม่กูเลย ดังไม่ได้ดังที่ผ่านมาดังพอดีดังพอดีมาก ชื่อชื่อ ชื่อชื่อขึ้นอีกหน่อย ชื่อชื่อขึ้นอีกนิดนึง ชื่อสวัสดีครับโอเค ชื่อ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  ชื่อชื่อเอาเสียงขึ้นอีกนิดนึงครับในเอียร์ ในหูในหู ชื่อโอเคครับโอเคครับพอแล้ว โหอะไรตัวนั้นมันไม่น่าหายวะเหี้ย เสียดายสัส สวัสดีพี่น้องชาวที่ดูและชมไลฟ์อยู่ด้วยตอนนี้
รักที่ไม่มีวันจะได้ ครอบครอง ปล่อยให้ลอยลอยปล่อยให้ลอยลอยลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสู่ก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยลอยปล่อยให้ลอยลอยลอยว่าวตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงจบ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ผมรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางที่ย้อนให้ฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงบางทีต้องจบ ฉันก็ทนให้ได้ ที่จริงก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ตกรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นดังความฝันรอคอยลมแต่สลายเมื่อสายลมตก ฉันก็ตกลงมา ตาย ปล่อยให้ลอยลอยปล่อยให้ลอยลอยลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นมันว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลงมา เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยลอยปล่อยให้ลอยลอยลอยโอ้ตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงจบ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางที่ย้อนฉันกลับไปเริ่มใหม่ ถึงที่ต้องเจ็บ ฉันก็ทนให้ได้ที่จริงก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งที่รู้ไม่มีจุดหมาย อยู่กับรักที่เป็นดังความฝันรอคอยวันแต่สลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย ว่าวตัวน้อยที่ลอยสู่ความฝันรอคอยวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด สุดท้ายก็ตกลงมาตาย ข้างหน้าโอเคไหม อ๋อ ได้ไหมครับ อยากซ้อมเพลงอะไร ย้อนความเสียใจในคำว่าฮักและบ่อยากให้ไปถามอิหยังหลายมันสิเป็นเรื่องว่าให้วุ่นวายว่าเฮาบ่ไว้ใจในความฮักได้แค่แสดงถึงสายตาที่แนวใดน้องลาเฮ็ดลงไป กับผู้ชายอีกคน ถึงที่หูจากเขาบ่ทันโดนก็มีคนมาเว้าสู่ฟัง นัดกันกินข้าวว่าเบิ่งหนังจูงมือกันย่างลงเมืองไทยเจ้าลอยพบกันแม่นบ่แล้วเจ้าเก็บอะไรไว้ มองใด ไอ้แค่บ่เสือสายตา ตัวใดแต่กูนี่ละมันบ่มีปัญญาเองบ่ได้ มีแต่คนมาบอก ว่าเจ้านอกใจแม่นอีหลีบ่ ซอยบอกให้ฮู้แน่พอสิได้ฮู้เจ้าของบ่ดีหมองใดก็บอกกันตรงตรงอย่าสิจงเอาไว้บ่อยากฟังจากปากผู้ใดสิยอมรับให้ได้คันแม่นเจ้าเอาความไว้ใจ มาใส่ ตัวกัน กูจังหูจากเขาบ่ทันโดนก็มีคนมาเว้าแล้วสู่ฟัง นัดกันกินข้าวบ่เบิ่งหนังจูงมือกันยางบ่เงินไผ เจ้าลอยคบกัน มันบอกแล้วเจ้าเก็บอายไว้ มองใด อายแทบบ่เสือสายตา ตัวใดแต่กูนี่ละมันบ่มีปัญญาคือเองบ่ได้ มีแต่คนมาบอกว่าเจ้านอกใจแม่นอีหลีบ่ ซอยบอกให้ฮู้แน่พอสิได้ฮู้เจ้าของ บ่ดีหมองใดก็บอกกันตรงตรงอย่าสิจงเอาไว้บ่อยากฟังจากปากผู้ใดสิยอมรับให้ได้ ท่านเป็นเจ้าความไว้ใจ มาใส่ตัวกันแต่ตัวใจแต่กูนี่ละมันบ่มีปัญญาคือเองบ่ได้ มีแต่คนมาบอกว่าเจ้านอกใจแม่นอีหลีบ่ ซอยบอกหัวแน่พอที่ได้ฮู้ เจ้าของบ่ดีมองไหนก็บอกกันตรงตรงอย่าสิจงเอาไว้บ่อยากฟังจากปากผู้ใดสิยอมรับให้ได้คันเป็นเจ้าความไว้ใจ มาใส่ ตัวกัน คันเป็นเจ้าความไว้ ใจ มาใส่ ตัว กัน
เพลงเร็ว โอเค
เพลงอะไรเพลงเร็ว ฝันว่านะมีไหม ฝันว่าเป็นเพลง
เอาตั้งแต่ลงศูนย์เลยไหม
คีย์บอร์ดใหม่เอาแต่ลงศูนย์เด้อ
ลงศูนย์ไหนวะ
ลงศูนย์ที่แบบตึบตึบโป้น
อยากขอยามกระแสเสียง อยากขอฟังน้องสำเนียง ว่าแขวงหรือแสง คง ตรีชัยณรงค์มาแล้ว ขอแห่งชี ดังที่ ดังที่ พวกนายจากเอฟซี นาเวทีอังลอน ลูกตนสา ลาเด้อ เออ เด้อเป็น